สวัสดีครับ ผมกันตพลบุญยจิตติ บุคลากร หก แผนกจัดการสิทธิประโยชน์ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ ฝ่ายบริหารทั่วไปครับ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ ฝ่ายบริหารทั่วไป ร่วมกับกองระบบงานคอมพิวเตอร์ ฝ่ายสารสนเทศ ได้พัฒนาระบบงานเงินค่ารักษาพยาบาลสำรองจ่าย หรือการบันทึกค่ารักษาพยาบาลด้วยตนเอง self service แล้วนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการ บริหารทรัพยากรบุคคล ภายใต้แผนกลยุทธ์ การบริหารทรัพยากรบุคคลของกทพ ครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม เราได้จัดอบรมออนไลน์ ให้กับพนักงานธุรการทุกสังกัด โดยขอให้แต่ละสังกัดส่งผู้แทนเข้าอบรมแผนกละหนึ่งคนนะครับ หลังจากอบรมเสร็จแล้วนะครับ ผมขอรบกวนให้ผู้เข้าอบรมทุกท่าน ช่วยทำข้อสอบเพื่อเป็นการประเมินผลผ่านทาง คิว อาร์ Code ตามที่ได้แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โปรแกรมบันทึกค่ารักษาพยาบาลด้วยตนเอง หรือระบบ self service นะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะเข้าไปที่หน้าจอ Back Office ล็อกอิน Username ด้วยรหัสพนักงาน และตามด้วย password ที่ตั้งไว้ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ใส่ password ผิดเกิน สาม ครั้ง ระบบจะถูกล็อกนะคะ ต้องทำการปลดล็อกรหัสที่ไอคอนแชทบอทมุมล่างขวามือได้เลยนะคะ โดยพิมพ์คำว่าปลดล็อกรหัส และทำตามคำแนะนำต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าจอนี้แล้ว ผู้เข้าอบรมจะเห็นไอคอนที่เขียนว่า ระบบงานเงินค่ารักษาพยาบาลสำรองจ่าย วงเล็บ เจ้าหน้าที่ กดเข้าไปที่ไอคอนดังกล่าวเลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้ว หน้าจอแรกที่ผู้เข้าอบรมเห็น จะเป็นหน้าจอของการค้นหา ในส่วนนี้พนักงานธุรการในแต่ละแผนก จะสามารถเห็นข้อมูลการบันทึกค่ารักษาพยาบาลของบุคคลในแผนกผ่านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ รวมไปถึงสามารถค้นหาและติดตามสถานะการเบิกได้จากหน้าจอนี้นะคะ เราจะเริ่มการบันทึกข้อมูลกันแล้วนะคะ ในกรณีที่คนในแผนกส่งเอกสารใบเบิกค่ารักษาพยาบาลผ่านทางธุรการของแผนก ให้เริ่มการบันทึกข้อมูลตามวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กดไปที่ไอคอนสีแดงที่เขียนว่าเบิกค่ารักษาพยาบาล สอง เมื่อปรากฏหน้าจอนี้ให้ทุกท่านสังเกตว่า รหัสพนักงานหรือลูกจ้าง ชื่อและนามสกุล จะเป็นของเจ้าของรหัสพนักงานที่ล็อกอินเข้ามา หากท่านประสงค์จะบันทึกใบเบิกค่ารักษาพยาบาลแทนบุคคลอื่นๆในแผนก ให้คลิกที่ไอคอนสีแดงคำว่าเปลี่ยนค่ะ เมื่อเห็นหน้าจอนี้แสดงขึ้นมาแล้ว ให้ท่านใส่รหัสพนักงานสิบหลักของผู้ที่ท่านต้องการจะบันทึกข้อมูล โดยถ้าเป็นพนักงานให้ใส่เลขหนึ่งนำหน้า ถ้าเป็นลูกจ้างให้ใส่เลขสองนำหน้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นกดคลิกที่คำว่าค้นหา จะเห็นว่าตารางด้านล่างจะแสดงผลชื่อและนามสกุลของรหัสพนักงานหรือลูกจ้างคนนั้นๆขึ้นมา หลังจากท่านตรวจสอบว่าถูกต้องแล้ว ให้ท่านกดไอคอนสีฟ้าด้านหลังชื่อและนามสกุลได้เลยค่ะ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชื่อและนามสกุล รวมถึงรหัสพนักงานในสามช่องดังต่อไปนี้ จะถูกเปลี่ยนให้เป็นของบุคคลนั้นๆค่ะ ในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการบันทึกใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลนะคะ โดยให้ท่านคลิกตรงไอคอนสีแดงคำว่า เพิ่มใบเสร็จ หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอของการบันทึกใบเสร็จนะคะ ให้ท่านใส่ข้อมูลในช่องที่เป็นกรอบสีแดงทั้งหมด เริ่มจาก เลขที่ใบเสร็จ วันที่ใบเสร็จ โดยข้อมูลทั้งสองอย่างนี้ ท่านสามารถดูได้จากใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลของท่านค่ะ ต่อมาคือชื่อโรงพยาบาล ท่านสามารถพิมพ์ชื่อโรงพยาบาลเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ท่านจะพิมพ์ชื่อเต็มก็ได้ หรือจะพิมพ์ชื่อย่อก็ได้ค่ะ ในช่องถัดไปคือประเภทสิทธิ์ ให้ท่านกดที่ลูกศรชี้ลง และเลือกประเภทผู้ใช้สิทธิ์ตามใบเสร็จได้เลยนะคะ เช่น ใบเสร็จเป็นชื่อของมารดา ให้คลิกเลือกมารดาค่ะ เมื่อเลือกประเภทสิทธิ์แล้ว จะปรากฏชื่อและนามสกุลในช่องนี้ ให้ท่านตรวจสอบว่า ชื่อและนามสกุลในใบเสร็จถูกต้องตรงตามหน้าระบบที่โชว์ขึ้นมาหรือไม่ หากตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ถูกต้อง ให้ท่านติดต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อขอทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อนามสกุลให้ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องตรงกันทั้งในใบเสร็จและในระบบแล้ว ให้ไปที่ช่องถัดไปได้เลยค่ะ ช่องนี้คือประเภทของโรงพยาบาล ให้ท่านคลิกที่ลูกศรชี้ลง และเลือกประเภทของโรงพยาบาลตามใบเสร็จนะคะ โดยประเภทของโรงพยาบาลจะมีสองประเภท คือ โรงพยาบาลรัฐ และโรงพยาบาลเอกชน ทั้งนี้ท่านสามารถดูได้ในใบเสร็จของท่านค่ะ หรือหากสงสัยให้ติดต่อเจ้าหน้าที่แผนกจัดการสิทธิประโยชน์ได้เลยนะคะ ในช่องถัดไปคือประเภทผู้ป่วย ให้ท่านคลิกลูกศรชี้ลง และเลือกประเภทของผู้ป่วยค่ะ กรณีผู้ป่วยนอก คือผู้ป่วยที่มารับการรักษา แต่ไม่ต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ผู้ป่วยใน คือผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษา และต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ช่องถัดไปที่ต้องระบุคือค่ารักษาพยาบาล ในช่องนี้ให้ท่านใส่จำนวนรวมของใบเสร็จในใบนั้นๆลงไปค่ะ หากในใบเสร็จดังกล่าวมีค่าธรรมเนียมแพทย์พิเศษ ให้ใส่ลงไปในช่องถัดไปได้เลยค่ะ ในช่องต่อมาคือช่องวันที่ออก ช่องนี้ไม่ต้องทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ให้ท่านคีย์ข้อมูลชื่อโรคที่เข้ารับการรักษาในช่องต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านตรวจสอบดูอีกครั้ง หากข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดไอคอนสีฟ้าคำว่าบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อกดบันทึกแล้ว จะมีหน้าจอแสดงผลจากการบันทึก จัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดตกลงค่ะ เมื่อกดตกลงแล้ว จะกลับมาที่หน้าจอก่อนการเพิ่มใบเสร็จ หากพนักงานคนดังกล่าว มีหลายใบเสร็จ ให้ท่านกดไอคอนสีแดงคำว่าเพิ่มใบเสร็จ จากหน้าจอนี้ต่อได้เลยนะคะ ระบบจะทำการรวบรวมใบเสร็จทั้งหมดให้เองค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดไอคอนสีฟ้าคำว่าพิมพ์ใบเบิกค่ารักษา เมื่อพิมพ์ใบเบิกค่ารักษาพยาบาลเสร็จแล้ว ให้ปริ้นใบเบิกดังกล่าว ประกบแนบกับใบเสร็จค่ารักษาพยาบาล แล้วส่งใบเบิกค่ารักษาพยาบาลมาที่แผนกจัดการสิทธิประโยชน์ กองสวัสดิการและพนักงานสัมพันธ์ ฝ่ายบริหารทั่วไป เพื่อดำเนินการเบิกจ่ายต่อไปค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการบันทึกค่ารักษาพยาบาลด้วยตนเอง หรือระบบ self service หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากทุกท่านในการใช้ระบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้จากการอบรมในครั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ผมขอขอบคุณแผนกพัฒนาบุคคลเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้อนุเคราะห์พื้นที่สื่อในการเผยแพร่การอบรมออนไลน์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ